คืนนั้นฝนตกหนัก เรานอนไม่หลับ พลิกตัวไปมาอยู่บนเตียง จู่ๆ ก็ได้ยินเสียงฝีเท้าเดินครืดคราดมาจากโถงบ้านชั้นล่าง เป็นเสียงช้าๆ ลากเท้า เหมือนคนบาดเจ็บ เราลุกนั่ง หูผึ่งกลั้นหายใจ เสียงนั้นค่อยๆ ใกล้เข้ามาทีละก้าว หนึ่งก้าว สองก้าว มันหยุดตรงบันได ใจเราหล่นไปที่ตาตุ่ม แล้วจู่ๆ เสียงนั้นก็เริ่มขึ้นบันไดมา ตึง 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 เราไม่กล้าหายใจ มองประตูห้องตัวเอง ตาจ้องเขม็ง คิดว่าต้องมีใครบุกเข้ามาแน่ๆ เสียงนั้นมาหยุดที่หน้าประตูห้องเรา แล้วเงียบไป นานมาก เราได้ยินแค่เสียงลมหายใจตัวเอง เรานั่งแข็งทื่ออยู่บนเตียงจนเช้า พอรุ่งสาง เราเดินออกไปดู ไม่มีอะไรผิดปกติเลย แต่ความรู้สึกเหมือนมีใครจ้องมองเราอยู่ ก็ยังไม่หายไปจนถึงตอนนี้ ผู้สนับสนุน KMM-TH เว็บเพิ่มยอดไลค์ ยอดติดตาม 24 ชั่วโมง